โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงชุดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ แต่เรายังไม่รู้ ซี จี ที่แท้จริงของมันนะครับ อาจจะพอดีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปร่อนดูนะครับ โอเคครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มอเตอร์ขนาด สองสองหนึ่งสอง นะครับ สองพันสองร้อย เค วี อยู่กับแป้นมอเตอร์นะครับ แล้วก็ใบขนาด เจ็ด นิ้ว speed control นี้จะเป็น speed control ขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับ receive กับวิทยุเนี่ยผมก็จะใช้ตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือ FlySky นะครับ เอฟ เอส ไอ หก เอ็กซ์ นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แบตเตอรี่นี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะ ผมไม่แน่ใจว่ามีไฟอยู่หรือเปล่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบา แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราค่อยไปใช้แบตตัวที่มันหนักขึ้น แล้วก็ให้ไฟที่ดีขึ้นนะครับ เซอร์โวจำนวน สอง ตัวนะครับ อันนี้เซอร์โวเก่าผมแกะมาจากไอตัวเครื่องบินตัวเดิมนะ control horn แล้วก็ลวดคันชักนะครับ แล้วก็ไม้ประดิษฐ์นะครับ เอามาทำเป็นแป้นมอเตอร์ ก่อนอื่นผมก็จะมาทำการเอาไม้ประดิษฐ์นะครับ สองอันเนี้ยมาทาบด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาตัวมอเตอร์กับแป้นฉากของมันเนี่ยนะฮะ มาทำการวางลงแล้วก็วัดจุด หลังจากนั้นก็ทำการเจาะนะครับ เจาะให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเจาะแล้ว แล้วผมก็จะทำการขันในตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้าไปกับแป้นตรงนี้ ก็มาดูกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็ขันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แน่นใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตำแหน่งวางตัวมอเตอร์กันนะครับ กับตัวลำตัวเครื่องบิน ก็มอเตอร์กับแป้นเนี่ย มันจะวางอยู่ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือบริเวณแป้นตรงนี้นะครับ มันจะอยู่พอดีกับตัวท้ายเครื่องนะครับ แสดงว่าผมต้องเสียบไอ้ตัวนี้เข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็ต้องเจาะเปิดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องเปิดตรงนี้เพื่อที่จะทำการติดมอเตอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปิดเข้าไปใหม่ เนี่ยนะฮะ มอเตอร์ก็จะวางอยู่ประมาณนี้นะ ของท้ายเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเจาะเปิดช่องบริเวณตรงนี้เพื่อให้มอเตอร์มันโผล่ออกมาโอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ผมก็จะทำการติดไอตัวแป้นมอเตอร์เนี่ยเข้าไปกับไอตัวโครงเครื่องบินตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทากาวเข้าไปนะครับ ใช้ปืนกาวทาเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นก็เอาแปะเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงท้ายที่เราวัดไว้เนี่ย แปะตรงๆนะครับ อย่าให้มันเบี้ยวนะลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่ไอตัว control horn กันนะครับ ก็จะใส่อยู่ที่บริเวณหางตรงนี้ ต่อไปเราจะมาทำการติดตั้งเซอร์โวกันนะครับ เซอร์โวผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ตรงบริเวณปีกตรงนี้นะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ น่าจะตรงนี้เลย ดูดีใช้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ขอบๆของลำตัว ลำดับต่อไปนะครับ ก็มาทำการติดไอ้ลวดคันชักกันนะครับ ลวดคันชักผมก็ น่าจะติดอยู่ที่ ประมาณประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งไอ้ตัว speed นะครับกับมอเตอร์ ซึ่งไอ้ speed เนี่ยนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดว่าผมเสียบใส่กับมอเตอร์อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่มันต้องมาอยู่ข้างหน้า ตรงข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้สายตัวแบตเตอรี่ที่มันยาวๆมากขึ้นเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะต่อเข้าตรงนี้อ่า เนื่องจากว่าการส่งสายจากข้างหลังเนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะยากเพราะว่าบริเวณตรงนี้มันค่อนข้างแคบนะ ผมก็จะเสียบไอ้ตัว receive ไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไปทีเดียว หลังจากนั้นผมก็จะทำการส่งสายพวกนี้นะครับ ไปข้างหน้า ตรงนี้ก็ต่อกับมอเตอร์ได้เลย ด้านหน้าตรงนี้ก็ดึง receive ออกมานะครับ ตรงนี้ก็เอาสายเซอร์โวนะครับ ที่เราดึงมาจากไอตัวปีกตรงนี้นะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปกับ receive เลยช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะ เนื่องจากว่าไอเครื่องบินของเราเนี่ยนะครับ มันต้องดันไปข้างหน้าเนาะ เราก็เลยต้องสลับฝั่งใบพัดนะครับ เอาด้านนอก เอ้ยเอาด้านในเนี่ยออกมาด้านนอกนะฮะ ข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แหละเนาะ ก็ทำการเปิดรีโมทนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ทดสอบก่อนก็แล้วกัน โอเคนะครับ ใบพัดหมุนถูกทางแล้ว ต่อจากนั้นนะครับ เราก็มาทดสอบไอ้เซอร์โวกันนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราขยับเนี่ย มันจะขยับแค่ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้มันก็จะขยับแค่ฝั่งเดียว เราต้องการให้มันเป็น elevon นะครับ วิธีการก็คือ ก็ปรับตรงวิทยุนะครับ แล้วก็มาที่รูปกุญแจตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขยับไปที่คำว่า elevon อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไป หลังจากนั้นก็เปิดเป็น on นะครับ อ่า พอเปิดเป็น on แล้วลองมาขยับดูนะครับ อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็ไปพร้อมกันนะครับ up down แต่ up down นี้มันก็ไปพร้อมกันเหมือนกัน แต่ลักษณะของมันคือสลับกัน ลักษณะแบบนี้นะครับ มันยังผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา up เนี่ย เราอยากให้มันงัดขึ้นทั้งสองใช่ไหม ส่วน ถ้าเกิดว่าซ้ายขวาเนี่ยมันต้องสลับกันนะครับ เราก็มาแก้นะครับ วิธีแก้นะครับ อันดับแรกคือเราเปิด on แล้วใช่ไหม เราก็กด cancel ค้างไว้นะครับ เป็นเวลาประมาณ สอง วินาทีให้มัน save ก่อน แล้วเราก็ขยับไปที่คำว่า reverse นะครับ ก็คือฟังก์ชันตัวแรกตัวนี้ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็มา reverse ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับ ก็ลอง reverse ดู อ่ะ พอ reverse ช่องที่หนึ่งแล้ว อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไปด้วยกันแล้ว แล้วก็ขยับแบบนี้ไปคนละข้างแล้วนะครับ ก็กด cancel ค้าง อ่ะ ลักษณะแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ โอเคนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการติดตั้งหางเข้าไปนะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปเนี่ยเราจะมาหาตำแหน่งวางแบตเตอรี่กันนะครับ คือ ซี จี เนี่ย ถ้าเกิดว่าจับดูนะครับ จับประมาณเนี้ยแล้วปล่อยนะ เนี่ยมันจะตกไปด้านหลังนะครับ ไอแบตเตอรี่ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องอาจจะต้องใส่เข้าไปด้านหน้าเยอะๆหน่อยนะฮะ ก็คืออาจจะต้องใส่ไปสุดเลย แต่เรายังไม่รู้ ซี จี ที่แท้จริงของมันนะครับ อาจจะอาจจะพอดีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปร่อนดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงชุดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าแบตเตอรี่ก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ข้างในตรงนี้ก็จะมี receive นะฮะ ถ้าเกิดว่าโยงเข้าไปข้างหลังก็จะเป็น speed control เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซอร์โวที่ติดไว้ดึงตัว elevon ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่ได้ติดกาวนะครับ เอาเทปใยสับปะรดแปะไว้เฉยๆนะครับ เผื่อได้มา service หรือว่าเปลี่ยนมอเตอร์อะไรแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบินเนี่ยไปทดสอบ ซี จี กันนะครับ วิธีการทดสอบ ซี จี จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามวิดีโอกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลย